ท่านผู้ชมครับในช่วงของ Equipment วันนี้นะครับเราจะมาทดลองในเรื่องของอัตราหมุนของลูกหรือว่าสปินของลูกเมื่อออกมาจาก wedge ที่มีคุณสมบัติเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเลยผมแนะนำผู้ร่วมรายการในวันนี้ก่อนพี่ทอมจาก Trackman เช่นเดิมพี่ทอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโปร
สวัสดีครับ
ครับ
เจสวัสดีครับ
เจสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับพี่ทอมน้องเอิร์ธ
ครับ
เป็น Touring Pro
ครับ
นะครับวันนี้มา โชว์ความสม่ำเสมอพี่ทอมคงเบื่อวงผมแล้วล่ะ ว่ามันตีมาไม่เห็นเหมือนกันเลย <laughs> วันนี้เราจะมาลองนะครับเวทสองตัวที่ให้เอิร์ธตีวันนี้สองอันห้าสิบองศาทั้งคู่สองอันมี
ครับผม บอสเท่ากันทั้งคู่
ถูกต้อง
ครับ
แล้ว ก้านเดียวกันเพื่อให้เห็นเลยน้ำหนักเดียวกัน
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะมีผลงานออกมาคล้ายกันมาก
ใช่ครับ
โอเคอ้าวแล้วอย่างนี้จะทำไปทำไม ทำไปเพื่อเห็นความต่างกันนะครับทำง่ายๆนะครับอันที่กริปมีสีแดงอันนี้คือใช้มาแล้วประมาณ
สามเดือนครับ
ถูกต้องอันนี้ใหม่เอี่ยม
โอเคเพิ่งแกะพลาสติกเลยครับ
โอเคนะพี่
ครับ
โจทย์ครบ เครื่องพร้อม
ได้ครับ พร้อมครับ
โอเคเอาอันเก่าก่อน สามลูกนะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าตัวเลข แตกต่างกันยังไงบ้างโดยเฉพาะยิ่งตัวเลขสปินนะครับอันนั้นคือตัวพิเศษเลยที่ต้องการจะดูเพราะตัวอื่นมันควรจะออกมาเหมือนกันถ้าวงสวิงเหมือนเดิม โอเค เช็ดสะอาดด้วยครับจะได้เหมือนเดิมเป็นไงครับเท่าไหร่
Spin rate ลูกลูกนี้หมื่นหนึ่งสองพันหมื่นหนึ่งพันสองห้าสิบครับ ก็
ค่อนข้างเยอะนะ
เยอะ
คือถ้าเขาตีเหมือนเดิมเราก็คาดหวังตัวเลขคล้ายๆเดิม
ครับ
นะครับลายเดิมลูกประเภทเดียวกัน โอเค
เพิ่มอีก หมื่นหนึ่ง
สปินมากกว่าเดิมด้วย
หมื่นหนึ่งเกือบหกหกร้อยครับ
หนึ่งหนึ่งกับ
อาร์ พี เอ็ม
โอ้ระยะโอเคแต่อันนี้ดูออกว่าคลายไปข้างหน้าหน่อยนึงแล้วเนี่ย
วันนี้โดนดีป่ะ
เออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมอันนี้อันนี้คือยังไม่ดูนี่เลยนะพี่ดูแค่อาการลูก
อืมเสียง
ตกแล้วมันคลายไปข้างหน้านิดนึงคลายที่เท่าไหร่
สิบ
น่าจะลดลง เหลือ เก้าพันนะครับ
แปดพันสอง
เดี๋ยวแปดพันสอง
โดนไม่ดีโดนโดน
ใช้โดนไม่ดีด้วยอันนี้เวจใหม่ไม่เป็นไรดีแล้วเราก็ทดลองมันทั้งทั้งใหม่ทั้งเก่านี่แหละ อันนั้นใหม่เอี่ยม สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเวจใหม่มันจะคมกว่านะเดี๋ยวเราก็มาเทียบเพราะมันก็จะมีลูกที่โดนดีโดนไม่ดีผสมกัน ระยะพอกัน
เก้าพันห้า
เอาละเออเลย พี่งง คือ <laughs> ผมผมมางงละพี่ทอมต้องอธิบายผมฟังละเพราะว่าสิ่งที่ ผมคาดหวังจะเห็นไม่รู้เอิร์ธคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
คาดหวังจะเห็นว่าไม้เก่ากับไม้ใหม่ไม้ใหม่สปิน
ไม้ใหม่ต้องสปินเยอะกว่าครับ
ไม้ใหม่สปินเยอะกว่าเมื่อกี้เราตีไม้เก่ามีพันหนึ่งกว่ากว่าเอ้ยหมื่นหนึ่งกว่ากว่า
หมื่นหนึ่งกว่ากว่าครับ แต่ไม้ใหม่ปุ๊บเหลือเก้าพันห้าเลยครับ
พี่ทอมครับ
ครับ
เครื่องพี่ทอมเป็นไรปะครับ
เครื่องไม่เป็นไรครับ แต่
<laughs>
ไม้ใหม่เนี่ยคือวันนี้ใหม่เอี่ยมเลย
ใช่
เพิ่งแกะพลาสติก
ใช่
บางที มาจากเอ่อ factory นี่จะมี เหมือน เอ่อ coating ที่อาจจะทำให้ลื่นแล้ว spin น้อยลง
โอเค
ธรรมดาพวก Touring Pro ที่ผมเคยสอนเนี่ยก็คือ ก่อนจะใช้ wedge ใน ทัวร์นาเมนต์แข่งจริงๆเนี่ย
อือฮึ
จะจะซ้อมด้วย
อืม
เหมือนจะจะ break in wedge ให้ให้ให้หน้าไม้แล้วก็ groove เอ่อสึกนิดหน่อย friction จะได้
คือได้ใช้งานมาบ้างแล้วยกตัวอย่างเช่น
ใช่ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นมีมีเขาเรียกอะไรเวทจริงเวทซ้อมเนี่ยครับ
ใช่ก็มี wedge gamer ว่า wedge ชุดเนี้ยก็ใช้ตอนแข่ง แต่
อืม
ช่วงเวลา ระหว่างทุกอีเวนต์เนี่ยก็จะซ้อมด้วย wedge ใหม่
โอเค อ๋อโอเคผมนึกภาพออกละ
break ช่วง break in
คือตัวนี้กำลังเข้าที่ ใช้แข่ง
ครับ
และตัวใหม่เอี่ยมก็ใช้ซ้อม
ใช่ครับ
พอดีตัวใช้จริงพร้อมเกษียณ
ครับ
ตัวซ้อมก็ขยับมาเป็นตัวจริง
ครับ
เหมือนฟันปลาฉลามไงไม่รู้ มีหลุดทิ้งแล้วก็อันใหม่มา
ใช่ครับ สลับสลับ
แล้วก็ใหม่มาประมาณนั้น
ครับ ครับ
โอเค โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เราเราเรามาทดลองความเขาเรียกอะไรความแตกต่างระหว่างใหม่เอี่ยมกับ สาม เดือน เพราะถ้าอันจริง ๆ แล้วเนี่ยสามเดือน แต่ก็ยังใช้ไม่เยอะมากเนี่ย มันก็ยังถือว่ากำลังดี
กำลังใหม่ก็โอเคเลยครับ
ยังใหม่ในการใช้งานยังไม่ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืมวันนี้ความรู้ใหม่นะครับ ความรู้ใหม่ของเอิร์ธด้วยไหม
ความรู้ใหม่เหมือนกันครับเพราะว่าเออก็คิดว่าแกะใหม่มาก็น่าจะสปินเยอะกว่า
เออ ปรากฏไม่
เพราะว่า ไม่ครับ
แกะใหม่มาถ้าใหม่เอี่ยมขนาดนี้
ปรากฏว่า ไม่เอี่ยมขนาดแบบแกะพลาสติกคือ สปินน้อยเลยครับมันเหมือนมีน้ำมันเคลือบว่าแบบตีแล้วลื่น
รู้สึกไหมเมื่อกี้ตอนตีสัมผัสอะไรบ้างหรือเปล่าว่ามันออกออกจากหน้าเหล็กมาเป็นไง
ก็รู้สึกว่านิดๆนะครับว่ารู้สึกว่าเหมือนร่องเหล็กมันไม่ค่อยกัดสปินนะครับ
เพราะระยะก็ออกมาดีนะ ระยะก็เกาะกลุ่มกันนะ ผลงานไม่ได้แตกต่างกันในแง่ของระยะ
ใช่ครับ แต่สปินไม่ไม่เกิดครับ
อืม แต่นี่คือวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับ ที่ทำไมเราถึงได้มีช่วงนี้แล้วก็ถึงได้เชิญพี่ทอมกับอุปกรณ์ Trackman มานะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่เพราะความรู้สึกของนักกอล์ฟซึ่งรู้สึกอยู่คนเดียวเนี่ยอย่างเราไม่มีทางเห็นด้วยเลย
ครับ
เราดูช็อตไปก็เออผลงานก็โอเคนี่จะรู้ได้ไงมันสปินแตกต่างกันขนาดตั้ง ห้าพัน
ใช่ครับ
นะทั้งทั้งที่อันใหม่ความเชื่อคืออย่างหนึ่งเลย แต่พอมาเห็นตัวจริงเออโอเค มีข้อยกเว้นบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแกะเวชใหม่ควรจะไปใช้ก่อน
ผมครับ
ใช่ครับ ควรจะเอาไปซ้อมก่อนครับ หรือลองเอาไประเบิดทรายสักยี่สิบลูกก็น่าจะเห็นผลแล้วครับ
เหมือนพ่นทรายเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> โอเคใช้ได้เอาละครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเกิดมันเก่าเกินไป มันไม่กัดแล้วแน่นอนเราควรจะเปลี่ยนอันใหม่ แต่ถ้าเกิดใหม่แท้ๆเลยใหม่เอี่ยมๆเลยเนี่ยก็ต้องให้เวลามันแป๊บหนึ่งกว่ามันจะเข้าที่เข้าทาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่อย่างไรแล้วก่อนจะจบกันวันนี้ต้องฝากขอบคุณแคดดี้กิตติมศักดิ์ของคุณด้วยนะเมื่อกี้คุณสังเกตหรือเปล่า อยู่ดีก็มีใช่ไหมตอนนั้นผมก็งงใคร
สังเกตครับ มีโค้ชมาเป็นแคดดี้เลยครับ
มาเช็คให้แหม่จ้างมาจากอเมริกาเลย <laughs> โชคดีนะครับ